อ่ะมากันที่แฟนๆ ของ G-Dragon ล่าสุดเนี่ยเขาสงสัยว่าสิ่งที่โพสต์สิ่งที่หลุดออกมาเนี่ยน่าจะเป็นการไล่ใบ้ถึงเพลงใหม่หรือเปล่าของพวกเขานั่นเองอ่ะไปติดตามกันว่ามันมีเบาะแสอะไรบ้างค่ะ
ครับ ครับ
อีกหนึ่งประเด็นจากโพสต์ในช่วงหลังที่แฟนๆเนี่ยจับตาของ G-Dragon หรือว่าควอนจียง leader วง Big Bang ค่ะก็คือประเด็นเกี่ยวกับเพลงใหม่เนื่องจากรูปแบบหรือว่า pattern ของเนื้อหาและภาพที่ลงนั้นเหมือนจะเกี่ยวข้องกับเวลาและสตูดิโอห้องอัดมาอย่างต่อเนื่องค่ะโดยหนึ่งในโพสต์ล่าสุดของ G-Dragon โพสต์ภาพโพลารอยด์จากผลงานเพลง Still Life ค่ะซึ่งเป็นเพลงล่าสุดของวง Big Bang รวมทั้งมีวันที่ก็คือ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมและเวลาประกอบอีกยิ่งทำให้แฟนๆ ค่อนข้างจะมั่นใจเลยว่าน่าจะเป็นการบอกใบ้เกี่ยวกับงานเพลงใหม่แน่นอนและไม่ว่าจะเป็นเพลงของวง Big Bang หรือว่าเพลงเดี่ยวของ G-Dragon แฟนๆ ก็ล้วนแต่เฝ้ารอคอยเพราะว่าการันตีคุณภาพและความโดนใจที่สำคัญอย่างที่ทราบกันนะคะว่า G-Dragon คือเบื้องหลังความสำเร็จของผลงานเพลงเหล่านี้ไม่ว่าจะในฐานะศิลปินนักร้องนักแต่งเพลงและโปรดิวเซอร์ดังนั้นเมื่อมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับประเด็นนี้ออกมาจากเขาเหล่าแฟนคลับผู้ติดตามก็จะถือว่าเป็นข่าวที่ชัวร์และควรค่าแก่การจับตามองแล้วค่ะ
Bang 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 ชามจะมานะ
นี
ชามจะมาเออเป็น
่
ชามาชามาโนอะไร
ไง
เนี่ยจริงๆเนี่ยลุคนางงามเริ่มไม่เห็นแล้วนะ
เป็นเพลง เป็นเพลง Big Bang คือชอบ
ตอนแรกนึกว่าจะทิกแท็กโทกแล้วเมื่อกี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่คนละอันกัน